Body, baby, show me.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมมาอยู่กับ Minecraft Lucky Block นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft บ้านแห่ง Lucky Block สีเขียวนั่นเองนะครับผมวันนี้โอ้โห คืออาจจะแปลกใจมากทำไมพี่เฟรมมาทำอะไรแปลกๆแบบนี้ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคืออยากจะเล่น Lucky Block อะไรเขาบ้างนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft Lucky Block นะวันนี้ก็เป็นบ้าน Lucky Block หลังใหญ่หลังนึงเลยคือ เป็นบ้านที่ค่อนข้างสวยงามมากๆบ้านหลังนึงเลยนะบอกได้เลยว่าสวยสุดๆเออ คือบ้านหลังนี้ก็พี่ก็ได้ไป พี่ก็ได้สร้างเองนะครับผมนะไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มันจะให้อะไรดีๆกับเราบ้างนะครับผมนะวันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีไข่มังกรไปอยู่นี่ เดี๋ยวมันจะ warp ไปไหนเออเอาหายโอเคช่างมันเถอะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในบ้านกันเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็คือบ้านหลังนี้พี่บอกได้เลยว่าสร้างประมาณสามชั่วโมงนะแต่เล่นประมาณห้าที <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคเข้ามาในบ้านก็จะมี กล่องนะครับผมนะซึ่งเฮ้ย ไม่กล่องเงี้ยและกล่องซวยให้ตายเถอะเดี๋ยวไอ้ เย็นเย็นนี่กูทำไงเนี่ย โอ้โหออกไปได้ด้วยโอ้โห ค่อยๆละลายตกลงไป เฮ้ยอะไรจะซวยปานนี้โอ้โหเข้ามาปุ๊บเราก็เจอ lucky block ซวยเลย อะไรวะเนี่ย รีบลงรีบลงโอ้โอเค รีบลงเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขอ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 โอ้เกือบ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  อะไรเนี่ยติดอะไรนักหนาโอ้โห โอ้โห เข้ามาก็ซวยเลยยังไม่ได้เปิด lucky block เลยเลยเดียวเปิดแค่กล่อง เปิดแค่กล่องเก็บเดือยเฉยอ่ะโอ้โห อะไรอ่ะ โอเค คือถ้าเราเก็บเดือเดี๋ยว เอ้า เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย แตก เฮ้ย เรามาเกิดไหนเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะโอ้ยโอเคหลังจากที่เราไปเกิดไกลมากๆนะครับผมนะคือเราต้อง save ที่จุดเกิดไว้ทุกคน เราต้อง save ที่จุดเกิดไว้นะครับไม่งั้นเรา <laughs> เราชิบหายแน่ๆครับเออโอเค เรากดไว้แล้วก็นอน ไม่รู้ว่าจะนอนนอนอย่างนี้ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะแต่ช่างมันเถอะโอเคไปทิ้งไปโอเคอย่างเข้ามาปุ๊บเราก็เจอ lucky block โคตรสวยไปแล้วสองอันโอเคมานี่ อ่า ไปเดี๋ยวเราไปชมข้างในบ้านดีกว่าข้างข้างหน้าบ้านก็จะมีพวกต้นมงต้นไม้นะครับผมนะเดี๋ยวเอ่อ T I M M E S E T โอเคเราปรับไปตอนเช้าก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปรับไปตอนกลางคืนก่อนนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ สักประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไปกลางคืนไหมไม่ใช่ พันหนึ่งอะ สรุปมึง <laughs> สรุปตอนนี้ตอนไหนเนี่ย <laughs> เอ่อเดะแล้วก็ สามโอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนละกันเราจะได้ save จุดเกิดเนาะ ปึ๊บอ่าเรียบร้อย จะมาตื่นละโอเคเดี๋ยวเรามามาต่อกันเลยแล้วกันทุกคนปุ๊บปุ๊บ บทยากเลยเหรอใจะเย็นเป็นอ่ะ โอเคปานกลางแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สองเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีแบบ Lucky Block ที เอ็น ที แล้วก็ชั้นหนังสือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตรงฟ้าแล้วก็มี Lucky Block หลากสีตรงนี้นะครับผมโอ้ค่อนข้างสวยงามนะพอขึ้นมาก็จะเป็น นี่ขึ้นมาปุ๊บก็จะมีโต๊ะ enchant ตรงนี้แล้วก็ชุดนะครับผมนะชุดซึ่งให้เราใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีดาบตรงนี้แล้วก็บล็อกทองปะน่าจะเป็นทองมั้งแล้วก็ Lucky Block ที เอ็น ที อยู่กลางบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเลยแล้วกันว่ามันจะเป็น <laughs> อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจเล่นนะเว้ยคือไม่ได้ตั้งใจที่เข้ามาปุ๊บกูซวยเลยเหรอโอเคเปิดอุ้ยแกะเฮ้ยน้องแกะ เปิดมือปุ๊บได้แกะทุกคน โอเคแล้วเราจะเสยตั้งแต่หน้าบ้านไปเฮ้ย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 ช่วยด้วย โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้กูติดในกำแพงตาย โอ้โห คือบ้านหายทั้งหลังเลยเหรอ โอเคขุดก่อนแล้วกันโอเคได้ได้อะไรอ่ะ ลัคกี้บอกอู้ดาบโอเคสวย เนี่ย กระเด็นโอ้โห หมูจนหายไปแล้วเนี่ยสลามเล็ก แล้วเนี่ย โอ้มึนเมาด้วยอันนี้เป็นอ๋อ lucky block ลบร้อยกูทิ้งก่อนแล้วกัน โอ้โห ลบร้อย เนี่ยเนี่ยนี่ lucky block อันนี้ lucky block บวกร้อยนะครับผมเนาะได้เวลมาโอเค แล้วเนี่ยปุ๊บได้อาหารโอเคอย่างน้อยได้อาหารดีอ่ะ กินกินกินก่อนกินก่อนโอ้แมงมุมพิษให้ตายเถอะ โอเคได้ชุดเกราะอ่าอย่างนี้หน่อยดิเออจะได้ใส่สักหน่อยไว้ป้องกันตัวนะครับทุกคนนะเผื่อเจอแบบตัวอะไรแปลกๆอย่างเช่นแมงมุมนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ก็ปาไปอันนึงปุ๊บ ได้ยาแปลกๆมาเป็นยาเสริมเกราะเหรอ โอเคไม่เป็นไร ไปต่ออู้ได้อีกแล้ว โอ้โหได้เพชรได้เพชรอู้บวกร้อยกูทิ้งทิ้งนี่ก่อนแล้วกันทุกคน <laughs> เอาบวกร้อยก่อน โอเค โอ้ เป็นล้านของนี่แบบได้ม้าขี่ด้วยได้ม้าขี่ด้วยหนึ่งตัวโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ โอเคโอเคดีดีเออ <laughs> ทิ้งก่อนแล้วกันตอนนี้ ทิ้งทิ้งไปทิ้งไป เออทิ้งไป เดี๋ยวเราค่อยค่อยทำค่อยทำโอ้โห จบจบอืม คืออยากจะลอง lucky block ที เอ็น ที บนบ้านนี่แหละเออ ปุ๊บไปได้ไก่แล้วก็ได้ obsidian มา แล้วเนี่ย ได้ธนูเหรอธนูอะไรอะธนูลบร้อย <laughs> กูทิ้งก่อนแล้วกันนะธนูลบร้อยเนี่ย แล้วนี่อะไรได้พลั่วอะไรอะ เป็นพลั่ว ความแรงโจมตีเหรอน่าจะเป็นพลั่วอะไร ไม่รู้โอเคจัดก่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้โห โอ้บ้านกู <laughs> บ้านกูแตกทุกคนบ้านแตกโอเคอย่างน้อยเหลืออยู่อย่างน้อยเหลืออยู่เฮ้ยอย่างน้อยเหลือ lucky block หลากสีอยู่ลองลอง ว่ายลาวาก่อนแล้วกัน ไม่เราต้องไปตาย เราต้องไปตาย เราต้องไปตายเออไปกันเราต้องไปตายบอกแล้ว เฮ้อแค่นี้ไปกินพี่ไม่ได้หรอกนะน้อง โอเคเดี๋ยวขุดขุดฮันแน่โอ้ ได้ทองมาปาไป จึ๊บ อะไรตกลงมาถังลาวา โอ้โหตกลงมาทำไมเนี่ย อันนี้ก็ติดไฟนานเหลือเกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่หาน้ำก่อนเลยโอ้ไม่ไม่ต้องหาละโอเค จึ๊บ หืมหืมเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสัตว์เล็กสัตว์น้อยโอ้โหได้แบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่โอ้ยอะไร โอ้ยพอแล้วพอแล้วเราเรา โอ้ยติดเชิงช้าด้วยเปิดไปไม่ได้ pickaxe โอเคสวย เอออย่างน้อยได้ pickaxe อยู่ เอาเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> ใจะเย็นๆสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใจะเย็นไว้ โอ้ทิ้งก่อนทิ้งก่อน นี่โชคลาภหนึ่งทิ้งไปต่อยสอง ตึ๊บ โอ้ทิ้งทิ้งทิ้งของก่อนให้หมดก่อนแล้วกันเออเรายังไม่ได้ใช้อ่ะเออทิ้งไปทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไปโอเคอยู่ไหนอีกเนี่ยเสียงมันอยู่ไหน เปิดปุ๊บโอ้ยได้อันนี้มาอีกแล้วอ่ะเออ ลองดูลองดู ขออะไรดีๆหน่อยนะครับพระเจ้าไป โอ้โหถังแล้ว มึงมาทำไม อันนี้อีกแล้วโอ้โหเอาไปไปไป เฮ้ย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 โอ้ได้มรกตมา สวยครับพี่สวยครับพี่ อะไรนักหนาเนี่ยปึ๊บ ซุปเปอร์ไก่ ซุปเปอร์ไก่อันนี้ได้กล่องดนตรีนี่ได้กล่องอะไรมาแป๊บนึง นี่ยานี่คือยาอะไรอ่ะโอ้ ยาอะไรอ่ะยาดียาหนึ่งโอเคเก็บไว้ก่อน อันนี้ไม่มีกล่องอะไรใช่ไหมแล้วก็โอ้โห เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี แรกอะไรอ่ะ เอ็น พี ซี แรกหมาป่า โอ้ เฮ้ยธนูด้วยได้ธนูด้วย โอ้ธนู lucky หนึ่งโอเคสวย อย่างนั้นเราได้ธนูมาแล้วก็เอ่อนี่ โอเค ฮะ นั่นอะไรอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองปีนไปดีไหม <laughs> ลองปีนดูนะเผื่อมันมีอะไรดีๆถ้าไม่มีอะไรดีๆนะเราจะโกรธนาย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะแอปเปิลสีเขียว เก็บครับผมแอปเปิลสีเขียวคืออะไร อะไรอ่ะ ขอกินหน่อยดิ โอ้แอปเปิลสีเขียวสวยครับพี่สวยครับพี่โอเคเดี๋ยวเราปีนขึ้นไป <laughs> พี่ว่ามันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยเออเราต้องลองปีนขึ้นไปดูว่ามันจะมีอะไรดีๆไหม อืมสูงจังเลยเนี่ย สูงเกินไปไหมพี่บางที โอ้โห โอ้โห โอ้โหบ้านเราเอ้ยตรงนู้นมี lucky block อะไรหลากสีตรงนู้นด้วยเห็นไหมตรงกลางนู้นอ่ะเออตรงกลางป่าเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ ซูมได้ด้วยโอเค โอเคจะถึงอย่างเนี้ย เดี๋ยวรอให้มันถึงก่อนแล้วกันเราเดี๋ยวเราค่อยดูตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตรงนู้นแล้วก็มีอะไรตรงนู้นด้วยอ่ะเห็นปะ เป็นลายสีว้าวของดีของดี แล้วว่ามันสูงไปไหมเนี่ย สูงเกินบางทีสูงเกิน สูงเกิน จึบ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 อ่าขึ้นมาปุ๊บ อะไร อะไร อะไรหัวฮีโร่บายเนี่ยนะ มานี่ดิ ลองใส่ดูนะ ว้าว แค่นี้ แค่นี้ ถึงป่ะถึงป่ะ ถึงดิเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโคตรเซียน โคตรเซียนทิ้งทิ้งของก่อนทิ้งของก่อนใช้ obsidian ในการในการต่อขึ้น obsidian obsidian ลูกพ่อต่อขึ้นเลย ชุบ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 โอเคโดดขึ้นได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิด lucky block เราต่อแล้วกัน อะไรฮีโร่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเปิด lucky block นะครับเราเราลุยตรงนี้ก่อนแล้วกันมันมี lucky block แปลกๆตรงเนี้ย เออ นี่โอเคลองดูนะ ฮะ อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวลองเข้าโอ้ลองฆ่าฆ่าก่อนลองฆ่าดูลองฆ่าดูเผื่อเราได้อะไรดีๆมา เอาดิเอาดิโอ้โห โอ้เยอะจัด โอเคสวยสวยสวยโอเค อะไรให้ โอเคอย่างน้อยเรามีแอปเปิลนี้อยู่ไม่ต้องห่วง เรามีแอปเปิลอยู่เรามีแอปเปิลอยู่เออแอปเปิลทรงพลัง ตายตาย ตาย หมดยังอ่ะเหลืออะไรเหลือตัวอะไรเหลือเบสเหรอตายตาย ตาย โอ้ของ drop เพียบเลย ของ drop เพียบเลยแต่มันของกากากอะทุกคน คิดซะว่ามันเป็นของกากากที่ drop มาให้เราอะ จริงๆนะดูดิ ของกระโปกกระโปกมาได้เอามาสบายให้ตายเถอะโอเคเดี๋ยวเลยเปิด lucky block เราต่อเลยแล้วกันนะทุกคนเนาะเออเหมือนแบบอะไร เอามาสบายโอเคเดี๋ยวเราเปิด lucky block หลากสีของเราแล้วกันจึ๊บนี่อะไร โอ้เป็นบล็อก อะไรอ่ะอ๋อมรกตโอเคไม่เป็นไร แล้วก็โอ้ย น่ารักโอเคตีตีตีลองตีดูลองตีดู ว้าว ชุดดีๆชุดดึงโอเคทิ้งทิ้งโอเคใส่ไปใส่ไปใส่ไปแล้วก็ได้คาถามา ว้าวได้คาถามาด้วยทุกคนของดีเลยบอกได้ว่าเป็นไอเทมชั้นดีแล้วก็ อุ้ย โคตรดี ดีจะจัด โอเคทิ้งทิ้งทิ้งของกันทิ้งของกัน คาถานี้เดี๋ยวค่อยค่อยใช้แล้วกันเนาะ ตอนนี้โอ้สุดยอด Enderman โอ้ทำไมขนาดนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย Ender หนอน โอ้ย Ender หนอน ใจะเย็นไว้ลูกพ่อโอเค นี่ เอา มาจากไหนอีกเนี่ย เอ็น บี ซี เหรอโชคลาภสามว้าว เพชรยี่สิบเม็ด โอ้ ของดีอะดูดิ โอ้ เนี่ยดูดิโชคลาภสาม ดีอยู่ดีอยู่แต่เรายังไม่อยากได้ตอนนี้เรามีโอ้ธนู lucky block ร้อยลบร้อยทิ้งไว้ก่อน เรามีอะไรไหมดับเพชรนี่ไงต้องใช้ โอเคจัดไปหนึ่งทีโอ้ นี่อะไรอ่ะโอ้โอ้ เฮ้ย lucky block นี่มัน lucky block พระเจ้าไปเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอขึ้นไปก่อน โอ้ยร้อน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  โอเคเปิดดู ปั๊บ เฮ้ย spawner โอ้ ดีดีกว่าเยอะเลยดูดิโอ้ของดีของดี spawner spawner เออแล้ว spawner อะไรอ่ะ หมา <laughs> spawner หมาเอามาทำไม โอเคเนี่ย spawner โอ้ โอ้ creeper ขุดกันเลยให้ไว ขุดเลยให้ไว อะไร แล้วนี่อะไรอีกโอ้โห ตายตายอืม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 โอ้โหเฮ้ยเต้ยลองลอง ที เอ็น ที lucky block ดู ชัดเลยทุกคน <laughs> ระเบิด โอ้บ้านฉันโอ้ไม่โอ้บ้านกูเป็นรูหมดแล้วโอเคเหลืออีกหนึ่งอัน นี่อะไรรองเท้า โอ้รองเท้าดีเลยทุกคนดูดิ รองเท้าโคตรดีใช่ปะดีกว่าปะ เออกันระเบิดเหรออันเนี้ย อันนี้น่าจะดีกว่าไหมแต่ลองลองกันระเบิดดู นี่อะไรนี่คือดาบเหรอ ไม่ใช่นี่ขนนกปะ นี่เป็นขนนกนะครับทุกคนโอ้ดีดีอยู่ดีอยู่ ดีแต่ก็ทิ้งไป <laughs> ดีตรงไหนมาทิ้งเนี่ยโอเคทิ้งไปก่อน จบจบโอเคแล้วก็เปิดต่อเปิดต่อ นี่เป็นบ่อน้ำอีกแล้วอ่ะเออบ่อน้ำโง่ๆโอเคเดี๋ยวลองดูดิ ลองดู อ้าฮะ โอ้โห เอเปอร์ creeper enchant เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น creeper enchant ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองขุดตรงเตียงดู นี่อะไรอ่ะยา มันคือยาอะไรอ่ะ โอ้ ยาดีเลยทีนี้จัดไป โอ้โห ทุกคนเราเจอบอส ทุกคนพี่เปิดดีดีเจอบอสเฉย โอ้ลองดู อะไรอ่ะ ทำอะไรได้ บอสจะบอส โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบอสมันตีกลับหรือว่าอะไร ตีตีตี โอ้โหดเกินโหดเกิน กินก่อนกินก่อน อะไรอ่ะมันเป็นบอสอะไรทำไมมันไม่ทำอะไรเราเลย ตีดิ ตี ใครจะตายก่อนดูดิใครจะตายก่อนดูดิ เออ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  โอ้ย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 บอสยักษ์ กูจะตายก่อนไปเนี่ย ทุกคนดูดิมันโหดเกินอ่ะกูวางระบาก่อนเลยกันอือ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรฮะยุ่งยุ่งอะไรไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวเราจะรอจนกว่ามันจะตาย <laughs> เอ้าตายแล้ว เอ้า ไม่เห็น drop เลยเลยอ่ะ โอ้ยบอสจ้อยๆแบบนี้ <laughs> ช่างมันเถอะทุกคนนะเออช่างมันเถอะ โอเคเดี๋ยวเราก็เข้ามาตรงนี้แล้วเราเจอบอสตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือบอสไอ้น่าจะเป็นบอสเช็คนะครับผมทุกคน ก็คือเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่รู้มันไล่เราแล้ว อะไร มา ลองดู ตีเราแรงไหมอ่ะเอ้าทำไมมันไม่จัดการเราโอ้ตีตีโอ้โอ้โหดูดิมันตีเชี่ยโคตรแรงดูดิ โอ้ โอ้ มามา มาตีกระทาตีดิอ๋อกระทาไปทำให้ตีไกลเหรอโอเคเอาเอากระทาตีกระทาตี เอ้ยเอ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับ เออโอ้โหมันมากตีบอสตัวนี้ <laughs> ดูเพลงเดี๋ยวทุกคน เพลงแบบมันจะสุดอะ <laughs> เอาดิมันถึกจังวะมึงเลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดเท่าไหร่เนี่ยเธอ เออ เออเออตายโอเค อ๋อมันก็ไม่ drop อะไรนะเออ มันก็เป็นบอสจ้อยๆตัว <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมแล้วก็อืมโอเคเดี๋ยว Minecraft Lucky Block บ้าน Minecraft เอ้ยไม่ใช่ดิบ้าน Lucky Block เป็นไงบ้างครับทุกคนก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะกันละครับผมนะวันนี้ก็จะมาวันนี้แบบ บอกได้เลยว่าเอ่อสร้างนานมากแต่ทำลายแป๊บเดียวนะครับผม <laughs> จริงๆนะคือพี่สร้างแบบโอ้ยสองชั่วโมงอะ ไปสร้างบ้านแบบนี้ได้เออ อะไร <laughs> เนี่ยไปสร้างบ้านแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเจ๊งเป็นที่เรียบร้อยโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าพี่จะสร้างเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผมเนาะเดี๋ยวนี้ Lucky Block พี่ก็จะสร้างเป็นแบบ Lucky Block The Series แล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปจะลงนะครับก็เลยแบบหาอะไรเล่นๆไปนะอีกอย่างหนึ่งคืออยากเล่นอะไรแบบนี้ด้วยอะไรแปลกๆแบบนี้พี่ชอบนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมทุกคน